นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอ้ดิ้นกันใหญ่เลยตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย ประเภทสองสองตัวโลนะเนี่ย พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาข้าพเจ้าทั้งหลายและผู้มีส่วนร่วมทั้งหลาย ขอน้อมถวายชีวิตสัตว์เหล่านี้เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาให้รอดพ้นจากความตายจากที่คุมขังจากที่คับอกคับแค้นใจ จากทุกโศกโรคภัยแห่งวัฏสงสารจากโรคร้ายโรคหาโรคระบาดทั้งหลายขอให้สงบสงบหน่อยนะน้ำกระเด็น ขอสงบหน่อยอธิษฐานเดี๋ยวก็ได้ไปแล้วเบาๆหน่อย สาธุสาธุสาธุ ข้าปล่อยเจ้าเจ้าก็จงปล่อยข้าให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยแห่งวัฏสงสารโรคร้ายโรคหาโรคระบาดอุปฆาตกรรมรังสีเคมีโรคร้ายทั้งหลาย ขอให้เจ้าไปอยู่ดีมีสุขตลอดอายุไขเฮงเฮงรวยรวยปรารถนาสิ่งใดให้สมหวังปรารถนา ให้อยู่ดีมีสุขตลอดอายุไขณสระบัวแก้วแห่งนี้น้ำเย็นสบายสระลึกเจ็ดเมตร กว้างห้าสิบคูณห้าสิบเมตร อ่าลงมือปล่อยได้ขอทุกท่านจงโมทนาอธิษฐานตามปรารถนา สาธุสาธุสาธุอ่าไปอยู่ดีมีสุขบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุสาธุเฮงเฮงรวยรวยปรารถนาสิ่งใดให้สมปรารถนาทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกจงทุกประการเทิน ให้สมบัติมั่งคั่งกิจการมั่นคงร่ำรวยสมปรารถนาเงินทองไหลมาเทมาอยู่ดีตลอดอายุขัยปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้ดังใจปรารถนาตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานดวงเมืองแก้วมหานิพพานเทินสาธุสาธุสาธุ สระบัวแก้ว น้ำเย็น ปลาอยู่ในนี้น่าจะหลายหมื่นแล้วสาธุสาธุขอท่านทั้งหลายที่มีส่วน จงโมทนาสาธุการเถิด ดีใจดีใจรอดตายแล้ว ทั้งครอบครัวทั้งหมู่บ้านทั้งหมู่คณะรอดตายแล้วไม่ตายแล้ว อยู่ดีมีสุขร่มเย็นเป็นสุขที่สระบัวแก้วแล้ว ที่พุทธอุทยานแห่งนี้ สาธุสาธุอ้าวโอ้ยจะลงไปช่วยเขาหรือไงนี่ไม่เคยเห็นปลา